หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ เก้าจุดสี่ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งเก้าจุดเก้าแปด แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งสามจุดสามแปด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสามหกจุดศูนย์สอง ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ ติดลบ เจ็ดจุดหกสอง อยู่ที่ เก้าแปดสี่จุดหกหนึ่ง แนวรับจะเป็น เก้าแปดเจ็ดจุดหกสาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าจุดสี่หก ค่ะ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง โมโน โมโนราคา หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ โมโนก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็เทลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดก็ดันกลับขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของโมโนก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า สองแท่งสุดท้ายทำให้โมโนปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของโมโนก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำเพื่อที่จะพยายามดันขึ้นไปค่ะ พยายามดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงขาขึ้น โมโนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป Plan B Plan B ราคา แปดบาทสิบ สตางค์บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Plan B ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นไปที่ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทยี่สิบ สตางค์ ท้ายตลาดก็หล่นลงมาปิดที่ แปดบาทสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ Plan B ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แล้วก็สีแท่งสุดท้ายทำให้ Plan B ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ Plan B ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway ขึ้นมาแล้วก็มาดัน แล้วก็พยายามที่จะเบรกที่ แปดบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็มี volume เข้าถือว่าค่อนข้างเยอะ เป็นหุ้น อยู่โซนเหนือน้ำ แล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ Plan B เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ บริการรับจ้างผลิตสื่อโฆษณา ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เจ เค เอ็น เจ เค เอ็น ราคา สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ ติดลบ สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เจ เค เอ็น ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ขึ้นมา sideway สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดปิดที่ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกช่วงท้ายตลาดมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็สองแท่งสุดท้ายทำให้ เจ เค เอ็น ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ของ เจ เค เอ็น ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำเพื่อที่จะดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ ห้าบาทหก สตางค์ค่ะ เจ เค เอ็น เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ จำหน่ายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เดมโก้ เดมโก้ราคา ห้าบาท ห้าบาทสิบหก สตางค์ บวก ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เดมโก้ก็ทยอยขึ้นมา sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ ห้าบาทสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของเดมโก้ก็จะเห็นว่า มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้เดมโก้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway อยู่บริเวณเส้นกั้นน้ำแล้วก็ มาดันขึ้นสูงสุดวันนี้ที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ เดมโก้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่าเดมโก้อยู่ในโซน overbought ค่ะ ตัวต่อไป วี แอล วี แอล ราคา หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ วี แอล ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ วี แอล ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็ชิ้นสุดท้ายสะสม แล้วก็ทำให้ วี แอล ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ วี แอล ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ แล้วก็ หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมค่ะ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ก็ แท่งซื้อเข้าตรงนี้ก็ถือว่าเยอะ มาลุ้นกันว่า วี แอล จะขึ้นไปเบรกที่ หนึ่งร้อย จะเบรกขึ้นมาที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ได้หรือเปล่า วี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ที่เกี่ยวกับน้ำมัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ แต่ว่า วี แอล ติดเครื่องหมาย ซี เอ เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ตัวต่อไป ที อี จี เอช ที อี จี เอช ราคา สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที อี จี เอช ก็ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสม ไซด์เวย์ down หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ ที อี จี เอช ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ไซด์เวย์อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำเพื่อที่เพื่อที่จะพยายามเบรกขึ้นไปค่ะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะไปยังไงต่อ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ที อี จี เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซัสโก้ ซัสโก้ ราคา สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซัสโก้ ก็ไซด์เวย์สะสมทั้งวันจุดต่ำสุด ก็จะอยู่ที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ซัสโก้ ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ซัสโก้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสิบสี่ สตางค์หล่นลงมา สามรอบแล้วแต่ว่าก็ยังไม่หลุด แสดงว่าก็เป็นแนวรับที่สำคัญค่ะ สำหรับ ที่ราคา สี่บาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ ก็ มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหมแนวต้านใหญ่ ก็จะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ถือว่าค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ซัสโก้เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจจำหน่ายจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสิบหก สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสามสิบเก้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ ซี อี เอ ซี อี ราคา สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ วันนี้ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ซี อี ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้ เอ ซี อี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ไซด์เวย์อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำจุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ เอ ซี อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทหกสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ค่ะ เอ ซี ซี มีข่าวว่าเริ่มโกยรายได้ขายคาร์บอนเครดิตจากพอร์ตพลังงานทดแทน โฟกัสประมูลโครงการ โครงการพลังงานทดแทน แล้วก็เข้าร่วมโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมค่ะ ข่าวจากทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไป พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ราคา หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ พีรพัฒน์ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้พีรพัฒน์ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของพีรพัฒน์ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกที่หนึ่งบาทหกสิบสี่สตางค์ค่ะ แล้วก็มี volume เข้าด้วย พีรพัฒน์เป็นหุ้นไซเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ พีรพัฒน์มีข่าวว่าวางแผนงานปี หกหก พุ่งเข้าลงทุนเวียดนาม พร้อมออก production ใหม่ตามกระแสรักโลก โชว์ผลงานไตรมาส สาม ปี หกห้า มีกำไร สองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวจากทันหุ้นค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ ที เอฟ จี ที เอฟ จี ราคา ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที เอฟ จี ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ที เอฟ จี ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็แต่ว่าชุดสุดท้ายทำให้ ที เอฟ จี ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที เอฟ จี ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แล้วก็เป็นหุ้นทรงเหนือน้ำ เบรกแรกก็จะอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ที เอฟ จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ ที เอฟ จี มีข่าวว่าโชว์ผลงานทำกำไรนิวไฮมูลค่า สามพันห้าร้อย ห้าร้อย สามพันห้าร้อยเก้าสิบจุดแปดสอง ล้านบาท อัตรากำไรสุทธิก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้นที่พ่อสนใจก็คือ Aqua เอ คิว ยู เอ เพราะว่าเขามีข่าวค่ะ ก็ฝากพี่ๆลุงป้าน้าอา ถ้าท่านใดอยากรู้ข้อมูลก็ไปหาข่าวได้นะคะ แล้วก็มี Poly P O L R P O L Y เพราะว่าเขามี volume ค่อนข้าง peak ค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ ที เอ ซี ซี จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เอ ซี ซี จำนวน สิบสาม ล้านบาท บ้านปูจำนวน เจ็ด ล้านบาท แล้วก็ปิดท้ายด้วย วินจำนวน สาม ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย